พระศาสดาจึงให้เราระวังรักษาอารมณ์เราเองไง ไม่ต้องไปรักษาอารมณ์คนอื่น รักษาอารมณ์ตัวเองอย่าโกรธอย่าพยาบาทอย่าอาฆาต อย่าเครียดแค้นชิงชัง อย่าตระหนี่โอ้อวดมีมารยายกตนข่มท่าน ตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน นี่เป็นอุปกิเลสในจิตทั้งนั้นนะให้ใช้สันเลขธรรม เห็นใครพูดคำหยาบยุยงให้เขาแตกกันนะโกหกเพ้อเจ้อนี่ พระองค์บอกว่าเราอย่าไปทำไม่ต้องบอกเตือนเขาก็ได้ ใช้สันเลขธรรมคือเตือนตัวเอง รักษาตัวเอง เมื่อรักษาตัวเองจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย นะ เพราะผู้อื่นก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา ไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาอารมณ์เราเราจะโกรธ และเราจะตอบโต้เขา นะ เพราะ เราจะ ไม่พอใจ เกิดความขุ่นเคืองใจความไม่พอใจไม่สบายใจความขุ่นเคืองใจเป็นอารมณ์ของทุกขติ คนที่ได้ก่อนคือตัวเรา เพราะวิญญาณนั้นปฏิทิตังในอารมณ์นั้นแล้ว อารมณ์บาลีใช้คำว่าอารมเนอารมณะแปลว่าอารมณ์ รูปเป็นอารมณ์ เวทนาสัญญาสังขารเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ในพระสูตรพระองค์จะบอกว่า วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิ คือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ตรัสเหมือนกันทั้งหมด สี่ที่ นะ อันนี้เป็นการแสดง ให้เราทราบถึงคำว่าภพ ภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้าพระอานนท์ถามอ่า พระพุทธเจ้าก็ ทรงอธิบายนะ จากนั้นเนี่ยพระองค์เชื่อมต่อคำว่าภพมาสู่คำว่ากรรม เราจะได้รู้จักคำว่ากรรมที่แท้จริง เพราะเราก็บ่นว่าเรามีเวรมีกรรมมากเมื่อไหร่จะหมดกรรมสักทีใช่ไหมอ่า เราก็ อยากจะพ้นจากกรรมอยากจะแก้กรรมอยากจะสิ้นกรรมแต่กรรมคืออะไร นะ พระผู้มีพระภาคก็เลยบอกกับพระอานนท์ คำตอบตรงนี้มาจากคำถามของพระอานนท์ที่ถามพระผู้มีพระภาคว่าคำว่าภพภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะ เมื่อพระอานนท์ถามว่าภพมีได้อย่างไรพระองค์ก็ตรัสมาจากเหตุของการมีภพขึ้นมา คือบอกว่ากรรมก่อน พระองค์บอกพระอานนท์ว่าอานนท์กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังนะ อ้าวสั้นๆตรงนี้ก่อนแปลว่าอย่างนี้ กัมมังเขตตัง แปลว่ากรรมคือผืนนาเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นานะ กรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืช อวิชชานีวรนานังแปลว่าอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ตัณหาสิเนโหแปลว่าตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวย่อมเกิดขึ้น เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว บอกอานนท์ กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ กรณีรูปภพอรูปภพพระองค์ก็ตรัสเหมือนเดิมเป๊ะ เปลี่ยนแค่คำว่า มัชฌิมายะธาตุยาวิญญาณังปฏิทิตัง นะเอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ รูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ อรูปภพก็คือปณีตายะธาตุยาวิญญาณังปฏิทิตัง อรูปภพเกิด ดังนั้นวิญญาณไปตั้งตรงไหน ไปตั้งที่กรรมใดภพนั้นเกิด